สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำแพทช์อัปเดต Skyseer Skyseer เป็นอาชีพในเกม Blade and Soul อาชีพที่ 13 ลำดับที่ 13 ไม่ใช่สายใหม่นะ ไม่ใช่สาย 3 ใหม่ของอาชีพที่มีมาก่อนนะครับ อันนี้คืออาชีพใหม่ ถัดจาก Archer นะครับ ซึ่งก็ ยาวนานมาหลายเดือนแล้ว ไปดูตัวเลือกตัวละครกันนะครับ คุณจะสร้างตัวละครใหม่ สร้างตัวละครนะครับ ก็จะ
Blade Master เชี่ยวชาญอาวุธประเภทดาบ สามารถรับมือกับการต่อสู้ได้ทุกรูปแบบ ทำได้ดีทั้งใน
ละนี่ครับ Skyseer
สกายเซีย ผู้ครอบครองลูกแก้วล้ำค่าที่ได้รับพลังจากสวรรค์ สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งของศัตรู หรือใช้การบิดเบือนห้วงมิติเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้
รีวิวซ้ายมือด้านบน Skyseer เนี่ยสามารถเล่นได้ที่เผ่าลิน
สกายเซีย ผู้ครอบครองลูกแก้วล้ำค่าที่ได้รับพลังจากสวรรค์
เท่านั้น นะครับเท่านั้นนะ
สามารถเคลื่อน
เดี๋ยวผมจะกดดูนะครับ จินไม่ได้นะ กรไม่ได้ยุนไม่ได้
กังฟูมาส
ดังนั้นอาชีพนี้ลิขสิทธิ์เฉพาะ
Force Master ผู้ควบคุมลมปราณและปลด
เผ่าลิน นะครับ กลายเป็นว่า เผ่าลินเนี่ยมีอาชีพจำเพาะนี่
สกายเซียผู้ครอบครองลูกแก้วล้ำค่าที่ได้รับพลังจากสวรรค์
ทั้ง Skyseer นะครับ
สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งของศัตรู
ทั้ง
หรือใช้การบิดเบือนห้วงมิติเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้
Summoner แล้วก็ Blade Dancer เป็นอาชีพที่ เล่นได้หลากหลายมากที่สุดในเกมนี้ละเผ่าพันธุ์นี้ ก็จะรูปแบบการเล่นก็จะมีอยู่ 2 สายนะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้แนะนำอะไรในส่วนนี้นะ เพราะว่า แนะนำว่าให้ไปดูท่านสตรีมเมอร์ท่านอื่นก็ได้มีแล้วก็ ช่วงที่ Garena เขาอัปเดตนั่นนะ ก็จะมีครับมี สอนเรียบร้อยแล้วนะหรือไม่ก็อาจจะมียูทูบเบอร์ท่านอื่นๆสตรีมเมอร์ท่านอื่นที่เขากำลังทำการเตรียมการสอนนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่าจะออกมายังไงนะ ติดตามกลุ่ม community ไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมเข้าเกมต่อ มี Skyseer เข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมอื่นๆที่รับกันกับ Skyseer อย่างเช่น พวกโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยแพ็กเกจเนี้ยนักทำนายแห่งจันทราเนี่ยก็คือนัก Skyseer นั่นแหละครับ แพ็กเกจต่างๆ แล้วก็กิจกรรมด้วยนะเข้ามาที่ F11 เนี่ยคุณจะพบกับกิจกรรม Way of Skyseer Way of Skyseer เนี่ยเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลงทะเบียนแป๊บนึง มันจะบังคับว่าตัวละครที่คุณต้องลงทะเบียนจะต้องเป็นตัวละคร Skyseer เท่านั้นนะครับ แล้วเวลาคุณลงทะเบียนปั๊บคุณผ่าน quest ที่กำหนด คุณจะได้ต่างหูได้ของที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ถึงแม้ว่าคุณจะเล่นใหม่ หรือเป็นผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นใหม่ ถ้าคุณทำภารกิจนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ของที่เขาให้มาเห็นไหม ผ่าน quest นู้น quest นี้ผ่าน quest ชนชั้นสูง ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ของพวกนี้เนี่ย ถ้าหากคุณใช้ใบกระโดดจ้ำข้ามเลเวลเนี่ย คุณก็จะสามารถรับของรางวัลนะครับ ในส่วนใหญ่ๆของตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีแจกนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี Skyseer Gift Box เนี่ย Skyseer Gift Box นี่คือแจกเห็นเห็นนี่คือแจกอะไรเนี่ยคุณดูดิ พอคุณเข้าเกมมาเนี่ย มันมีกิจกรรมนี้รออยู่ ถูกต้องไหมเขาแจกคูปองอัปเกรดด่วน พอเขาแจกคูปองอัปเกรดด่วนปั๊บ คุณสร้าง Skyseer มา ถัดจะออกจาก tutorial มาเนี่ย คุณมาแล้วก็มาเดินเลเวล1เนี่ย คุณก็กดอัพได้เลยนะครับ คูปองอัปเกรดด่วน คุณจะกลายเป็นเลเวล55โป้งครับ 55 แล้ว 60 ประมาณนั้นนะแล้วก็รอวันต่อไปนะครับ คุณก็จะรับของพวกนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นพวกของดำรงชีวิตในตอนเริ่มต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องรับวันต่อวัน คุณจะลืมไปวันหนึ่งก็มารับย้อนหลังได้ครับ ลืมไป 3 วันก็รับย้อนหลังได้ สูงสุดก็ gift box 8นะครับ gift box 8ก็คือ 8 วันนะครับ พร้อมรบพร้อมเล่นได้เลย Skyseer เป็นอาชีพสายโจมตีระยะไกลนะครับ แนว DPS แต่เกมนี้มันก็ DPS ได้ทุกตัวแหละครับ อยู่ที่ว่ามันจะแรงน้อยแรงมากกว่ากัน ก็คือเกมนี้มาเล่นสนุก เกม Blade Soul เนี่ยทุกตัวละครมันจะเล่นสนุกหมดเลย แล้วก็สามารถทำ DPS ได้ดีทุกๆตัว เพียงแต่ว่าที่ของเท่ากันเนี่ยมันจะมีบางอาชีพที่รีด damage ได้เยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า Skyseer จะทำได้ระดับไหน ถ้าของครบนะอ่ะส่วนอื่นๆ เกี่ยวกับ Skyseer ก็จะมีหลาย ๆ อย่างทำมา support นะครับ เช่นของซื้อของขาย เช่นพวกนี้แล้วก็จะขายพวกลูกแก้วลวงตาของอาวุธ Skyseer นะอาวุธ Skyseer มันจะเป็นแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยนะ ก็ด้วยความที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไม่มีแฟชั่นใส่เหมือนเขา เขาก็เอามาขาย 99990 เนี่ยครับ นอกจากนั้น นอกจาก Skyseer ที่เป็น main หลักของการอัปเดตครั้งนี้แล้ว ก็จะเป็น raid dungeon raid dungeon เป็นพวกรายสัปดาห์นะ ให้ดูเป็นพวกรายสัปดาห์ก็จะมีห้องรับพ่ายแพ้ แล้วก็ไล่ไล่ไปเห็นไหมอันใหม่เพิ่มเข้ามาห้องทดลองรับกำแพงเหล็กกล้าตัวนี้ไม่น่ายากหรอกจับกลุ่มกัน 12 คนไปทุบๆๆก็น่าจะผ่านละ อยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่เลย ใกล้ๆแหล่งของมันเลย นี่ เนี่ยครับ ห้องทดลองลับกำแพงเหล็กกล้า นี่ตัวใหม่ รายสัปดาห์ตัวใหม่ ของรางวัลมีอะไรบ้าง ผมเช็คแป๊บหนึ่ง เงิน 3G นะครับ ประสบการณ์100,000ชื่อเสียง 7,300 แล้วก็กล่องนะ จากนั้นก็จะเป็นต่างหูใหม่ ต่างหูใหม่ Control I ต่างหูใหม่ ซอนพุงนี่ ต่างหู คือตอนนี้ ประดับ tier สูงสุดจะเป็นของซอนพุง ซึ่งจะออกมาแค่แหวนนะครับ แหวน ตอนแรกอะแหวน ตอนนี้ก็มีต่างหูออกมาแล้ว drop ที่ไหน drop ที่สวนดอกท้อเหมือนกัน กลายเป็นสวนดอกท้อนี่ลงคุ้มเลย นะครับ มีทั้งกล่องแหวนซอนพุงกับต่างหูซอนพุง
문 파원이 접속했습 니다.
ก็ไปล่าได้ ตอนนี้สำหรับราคาคนขี้เกียจไปนอนตาย แสงละ 6,000G คุณก็ไปนอนตายแสงละ 6,000G <laughs> มีอะไรอีก มีระบบใหม่ นี่ ตัวนี้ผมจะบอก นี่แหลมๆ ร้านค้ากระดานลึกลับ ร้านค้ากระดานลึกลับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมทำคลิปแยกเล่นอีกทีหนึ่ง มันจะมี 1 2 3 4 5 6 6 กระดาน กระดานแรกมีน่าสนใจ นี่เลย หินสัตว์เลี้ยงนกติ๊ดหางยาว กับหินสัตว์เลี้ยงตุ๊กตาสิงโต ดียังไงเดี๋ยวจะบอกนะครับ กระดานที่2ก็เป็นพวกกล่องหินสถานะอะไรพวกนี้ ซึ่ง เนี่ย บทพลังที่หลับไหล อันนี้ก็ถ้าคนชอบก็ชอบนะ แต่ผมยังไม่อะไรกับมันเยอะ อันที่3นี่คูปองเครื่องประดับร้านค้าลึกลับ น่าสนใจมาก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง กระดานที่4สำหรับผู้ที่ชอบสะสม นะครับ สะสมสัตว์เลี้ยง หินสัตว์เลี้ยง กระดานที่5ก็เช่นกัน กระดานที่6ก็เช่นกัน มาดูตัวนี้ก่อน <coughs> สัตว์เลี้ยงนกติ๊ดหางยาวกับสัตว์เลี้ยงตุ๊กตาสิงโตทำไมถึงน่าใช้ ให้กด F2 ขึ้นมา แล้วก็มาดูที่สะสมนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยสะสมเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ใหม่อยู่ก็คือ ถ้าคนมีสัตว์เลี้ยงนกติ๊ดหางยาว นะครับ แล้วก็ ตุ๊กตาสิงโต คุณจะได้ความสำเร็จตรงนี้เลย นี้กับนี้ รับรางวัล ถ้ามีชิ้นนี้จะได้พลังชีวิต 5,000 พลังป้องกัน 100 พลังโจมตี 8 พลังโจมตี 8 นี่ระดับกับระดับเทียบเท่ากับการอัปเกรดอาวุธขึ้นระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าคนมี 2 ตัวก็ได้ 2 คอมโบได้เลย 5,108 5,108 แล้วถ้าเกิดคุณทำมันเป็นทรงพลังได้ มันจะเข้ามาตรงนี้ ก็เท่ากับว่าคุณจะได้ 5,108 5,108 แล้วก็ 20,200 แล้วก็ 10 นะครับ รวมเป็นคุณจะเลือกมาฟรีๆเลย 30,000 พลังป้องกัน 400 นะแล้วก็พลังโจมตี 26 เยอะมาก เราจึงต้อง ถ้าอยากได้ต้องพูดงี้ถ้าอยากได้คุณต้องเล่นกระดานตัวเนี้ยนะครับจนกว่าจะได้ไอ้นกตัวเนี้ย นกกับสิงโตเนี่ยอย่างละตัวแล้วเล่นเสร็จปั๊บ reset ก่อน reset เพื่อให้กระดานมันเล่นใหม่แล้วคุณก็เล่นต่ออีกทีหนึ่งวิธีเล่นก็จะใช้เหรียญพวกนี้เดี๋ยวผมสอนเล่นอีกทีหนึ่ง กระดาน3น่าสนใจตรงไหนตรงนี้ คุณล้างกระดานนี้หรือทำไงก็ได้ให้มันกดได้นี่ ถ้าบังเอิญมันจะได้นะ ได้นี่เอาไปทำอะไร ตรงนี้นะครับ นี่ของใหม่ นี่สามารถเอาไปแลกนี่ได้นี่ แหวนซอนพุง ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยได้แหวนซอนพุง นี่แหวนซอนพุงอยู่นี่แล้วหรือสำหรับท่านอื่นๆที่แบบยังไม่ได้มีของ tier ต่ำกว่านี้นะเลเวล10คุณก็มาแลกได้เลย ต่อไปการสลับสายป้าย นะครับ ตามมังกรตราราชสีห์ทุกป้ายเนี่ยทุกป้ายทุกแบบมันสามารถแลกได้แล้ว อัปเดตใหม่นะครับเล่นง่ายกว่าเดิม นี่อยู่นี่ ส่วน Exchange นะแลกเปลี่ยน ก็คือคุณจะมีแบบพวกชิ้นส่วนอะไรพวกเนี้ย ไร้ขอบเขตไร้ขีดจำกัดอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาไปแลกวิธีแรกก็ใช้นาริซินเวอร์นะครับแล้วก็ กูพิศวง เวลาแลกมาแล้วก็ต้องเข้าฟังก์ชันของการแลกเปลี่ยนตรงนี้ทีหนึ่งนะครับเห็นไหม ก็คุณแล้วสมมติผมใช้วิชายุทธอยู่ตรงนี้กดเข้าตรงนี้ปั๊บ มันก็จะให้ผมเปลี่ยนได้ละเห็นไหม เปลี่ยนเป็นอะไรก็ต้องใช้ ชิ้นส่วนตัวนั้นนะครับเนี่ย จิจิรังนะอยากใช้อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นไร้ขอบเขตนะ คุณก็ไปเลือกมาไปเลือกมาจากตรง Dragon Express อะการเปลี่ยนตรงเนี้ย นะครับเปลี่ยนเลือกตรงเนี้ย ให้มันตรงแล้วก็เปลี่ยนได้ตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับ นี่ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงอีกที่หนึ่งจะอยู่ที่ เกาะเวหาไม่ใช่อยู่ที่ เกาะตะวันพบจันฉายครับ ตัวนี้ นี่ ไปดูกัน นะคะของทั่วไปชินฮีวอน ที่เรามาฟาร์มแล้วก็หาของระดับ ต้นๆใส่ก่อนเนี่ยที่เราฟาร์มดอกไม้แสงจันทร์นะครับ ก็จะมีพายุลมดำพายุดำให้แลกด้วย แต่ก่อนมันจะเป็น โซชิลจักรพรรดิราตรีบรรพการเต่าอ่ะซึ่งมันล้าสมัยไปแล้ว เขาอัปเดตใหม่นะครับ ก็ จริงๆตามพื้นฐานมันจะเป็นเต่าฟื้นโซชิลเต่าโซชิลอีกา แล้วก็จะมาพายุลมดำแล้วก็แทชอน นะครับแทชอนแล้วก็ไป พระพันปี อันนี้ก็คุณจะได้ใส่ระดับ3เลยพายุดำ ก็ของ จูเลียซอจานะครับ สามารถแลกได้ตรงนี้ เขาเปลี่ยนละให้มัน ทันสมัยขึ้นนะครับให้มัน เหมาะสมกับแพทอัปเดตปัจจุบัน แล้วก็ตกปลาตรงไหนก็ได้ เอาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมมาตรงนี้ เขาเอายัน EXP กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเอายัน EXP กลับมาในจุดตกปลาแล้ว นี่เห็นไหม สุดยอดนะครับ นี่ตรงนี้เราจะดูตัวนี้นี่ตัวนี้ใช้50,000มุกนะครับในการแลก ซึ่งผมตุนไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วละ นะผมจะแลกหมดเลยปึ๊บปึ๊บ ยับมานั่นแหละ แล้วก็แลกนะแต่ว่า มันแพงอยู่นะมันแพงอยู่ แต่ ก็ ถ้าเกิดคุณจะเปิดเครื่องทิ้งไว้อะนะครับ ถ้าคุณจะเปิดเครื่องทิ้งไว้คุณก็มาตกปลาได้ เขาจะเปิดให้แลกยันพวกนี้ ประมาณ1แพทนะครับ1แพท ใครที่เปิด ตัวละครทิ้งไว้ก็มาตกปลาเอานะครับ เปิดแค่แพทเดียวเท่านั้น กิจกรรมสุดท้ายหลังการอัปเดตแพทนะจะเป็นตัวนี้เลยปู นะครับ กิจกรรมปู ลานประลองพิเศษแฮโมจินนี่แหละ
또 오셨 네.
เนี่ย
그럼 오늘도 무운을 빕니다 돼요.
ต้องเสบียงพิเศษแฮโมจินนะครับ
곧 두 번째 시합이. 아, 그리고
วิธีเล่นเหมือนเดิมคุณเคยเล่นไปแล้วนะครับ เข้าไปตีกับแฮโมจิน เข้าไปตีแฮโมจิน แฮโมจินก็จะมีหลายร่างนะครับ จำได้ว่าตีไปถึงร่าง3มั้ง แล้วร่าง4มันโหดเกิน แต่ว่าคว่ำได้แค่3ร่างก็เพียงพอแล้วครับ ร่าง4เหมือนแบบเอาไว้ท้าทาย มันจะมีเพราะ quest จะมีกล่องเสบียงแฮโมจิน1 2 3 อันนี้คือตัวที่2ครับ เนี่ย
충각단
คือแฮโมจินมี4ร่าง แต่ว่า quest ที่เราต้องทำในแต่ละวันเนี่ยมันมีแค่3นะครับ มันมีแค่3ร่าง ปราบได้แค่3ร่างก็พอแล้ว ร่าง4โหดเกินนะครับ
충각단 이건 저희가
เดี๋ยวดูร่าง4ร่าง4ร่างสุดท้ายครับ mechanic จะเหมือนเดิม แต่ว่าเลือดมันเยอะมาก 800 ล้าน แต่ยังไงก็ตามถ้าคุณปราบได้นะครับ คุณก็จะได้ชิ้นส่วนแห่งท้องทะเลมาอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งมันก็เหนื่อยอะครับ สำหรับคนที่ของยังไม่ถึงอะสำหรับของถึงอย่างผมมันก็ไม่ยากนะครับ จากนั้นเราก็เอาชิ้นส่วนแฮโมจินที่เราได้มาเนี่ย มาดูที่ Dragon Player นะ แล้วก็ ผมดูก่อน นี่นี่ มันจะแลกชุดได้นะครับ ชุดนักฆ่าแห่งเหมัน ตัวนี้ แล้วก็อื่นๆนะครับ ตามแต่ที่เราอยากจะแลก ก็จะ เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าตกหล่นอะไรไปขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ manual เป็น notepad นะครับ เอาไว้ให้ทุกท่านอ่านไว้ใต้คลิปนี้ด้วย ยังไงก็ ขอบคุณที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ